ช่วงเวลาจากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้าสนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน สวัสดีครับท่านผู้ฟังพี่น้องแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผม ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์เหมือนเช่นเคยนะครับ เราพบกันแล้วก็พูดคุยกันในรายการของเรานะฮะ ทีนี้วันนี้ก็จะเป็นการตอบคำถามแฟนรายการบ้าง ปกติเวลาเราตอบคำถาม ในทาง ที่เราตอบกันอยู่เนี่ยก็จะมีทางสถานีโทรทัศน์ นะก็ เวลาก็จะมีอยู่แค่ สามสิบ นาที ในการตอบนะฮะ เราก็ต้องตอบกันแบบ ย่อๆนะครับใน Facebook ก็มีหลากหลายคำถามเข้ามาพร้อมๆกัน แต่ว่าในการตอบปัญหาทางนี้ นะทางเสียงนี่ก็จะตอบได้ยืดยาวหน่อย นะครับผมก็ขออนุญาตหยิบยกคำถามที่ คุณกฤตลักษณ์ศรีรักษ์ ท่านบอกว่าเคยพบกับผม พบกับทิดบ้วนเนี่ยนะฮะ ที่วิทยาลัยครูนครราชสีมา สี่สิบ กว่าปีครับ ก็คือสถาบันราชภัฏ นครราชสีมา นะฮะ ท่านบอกว่าท่านเกษียณอายุราชการ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในตำแหน่งรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการที่มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ นะฮะ บอกว่าปลูกขนุนเอาไว้ ออกลูกมาสามรุ่นแล้ว ในวันนี้ได้ออกลูกรุ่นที่สี่ ลูกอ่อนเน่าเสียไปหลายลูก ท่านตัดทิ้ง ลูกที่เน่าทิ้งรบกวนอาจารย์ถึงการดูแลรักษาด้วยครับนะฮะนี่ท่านก็ได้เขียนจดหมายมาแบบนี้ ก็ขออนุญาตรำลึกนึกถึงความหลังกันนิดหนึ่ง คือสมัยที่ทิดบ้วนบางประมายังหนุ่มๆเนี่ยนะฮะ เรียกว่าร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ ไม่ว่าเหนือว่าใต้ ไล่ไปตั้งแต่เชียงใหม่เชียงรายภูเก็ต ผมนี่ก็เป็นคนที่ ชอบขับรถ นะมีรถปิกอัพคู่ใจอยู่คันหนึ่งลูกน้องสองคน นะไปไหนไปกันก็ขับรถไปทั่วไปหมดนะ แล้วก็ จำได้แม่นเลยที่เคยไปพูดที่สถาบันราชภัฏ นครราชสีมา วันนั้นไปค้างคืนก่อนที่จะพูดด้วย แล้วก็จำได้ว่าวันนั้นเนี่ย เป็นวันลอยกระทง นะฮะแล้วก็ ที่ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏตอนนั้นก็จัดงานลอยกระทงในมหาวิทยาลัยด้วย ผมก็ได้พบกับคุณ สุวัฒน์ลิมปตพลุปซึ่งก็เป็นรุ่นน้องที่เกษตรเนี่ย วันนั้นเขาก็ไป ร่วมงานด้วย นะฮะนี่จำได้เลยเวลาท่านกฤตลักษณ์เขียนจดหมายมาก็ทำให้ผมนึกย้อนอดีต นะครับแล้วก็ได้บรรยายให้กับ ครูบาอาจารย์ ได้ฟังจำไม่ได้เลยว่าพูดเรื่องอะไรยังไงกันบ้างนะครับอ่ะคราวนี้ ขอบพระคุณมากเลยที่ ท่านกฤตลักษณ์ได้กรุณา ส่งเป็นวิดีโอ มาให้ดูเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ที่ท่านได้ถ่ายไว้นะฮะก็เป็นภาพที่ท่านได้ดูแลขนุน ขนุนท่านก็ลูกใหญ่ชนิดที่ เอา เอาไอ้ เขาเรียกตะกร้าตะกร้าพลาสติก ที่ปกติเรามักจะเอาไว้ใส่เสื้อผ้าเวลาจะขนไปซักนั่นแหละ นะฮะท่านก็ได้ถ่ายภาพมาให้ดูว่าโอ้ขนุนของท่านลูกใหญ่โตมโหฬารทีเดียว นะครับอ่ะก็ยินดีด้วยทีนี้พอออกมารุ่นใหม่เนี่ยมันก็มีอาการเน่า ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ขนุนเนี่ยนะฮะที่มันเน่า โดยเฉพาะในอดีตก็จะเน่าเฉพาะลูกอ่อนๆ แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ย นะ มันก็จะมีอาการ เน่า ลูกแก่ลูกใหญ่ ก็เน่าได้ นะครับเน่าได้เหมือนกัน อันผมก็จะคุยสาธยายให้ฟังว่า ให้ท่านสังเกตดูว่าอาการเน่าที่ผลของขนุนเนี่ยอย่างที่ท่านกฤตลักษณ์ส่งมาเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็เห็นชัดเจนว่า มันจะเป็น แผล สีดำดำ สีดำเข้ม นะฮะสีดำเข้ม อันนี้ก็ชัดเจนว่า เชื้อที่เกิดขึ้นกับขนุนผลอ่อนของท่านเนี่ยก็คือเชื้อ ไรโซปัสอาโทคาปี นะฮะ อาร์ เอช ไอ แซด โอ พี ยู เอส เอ อาร์ ที โอ ซี เอ อาร์ พี ไอ นะฮะไรโซปัสอาโทคาปี นี่นะครับนี่ก็เป็น เชื้อสาเหตุ ตัวหนึ่ง นั้นลักษณะที่เราเห็นก็คือว่า ผลของขนุนอ่อน ที่เป็นดอกตัวผู้หรือสาขนุนนั้นจะแสดงอาการเน่า มีราสีเทาดำเจริญฟู บริเวณที่ผล แล้วก็ลุกลาม แล้วแต่ทำให้ผลเน่าร่วงหล่น นะผลขนุนที่แก่ซึ่งค้างต้นที่เก็บเกี่ยวแล้ว อาจจะถูกเชื้อราเข้าทำลายได้ง่าย ก็ทำให้เน่าเปื่อย เนื้อเยื่อก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลจางและเน่านิ่มอย่างรวดเร็ว นะอันนี้ก็พบเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะที่เก็บรวมๆกันไว้ เชื้อตัวนี้ก็จะแพร่ระบาดทางลม แล้วก็เข้าทำลายทางเกสรของดอก แล้วก็ผลอ่อน มีแมลงหวี่ นะที่มาไต่มาตอม จะเป็นตัวช่วยแพร่สปอร์จากผลที่เน่า ไปยังผลปกติ ก็ทำให้ผลปกตินั้นเน่าด้วย นะฮะ แล้วก็ เชื้อจะเข้าทำลาย ได้ง่ายโดยเฉพาะทางแผลอันนี้ถ้าเกิดกับผลแก่ นะครับเพราะฉะนั้นการป้องกันกำจัด เราก็ต้องเก็บ ผลของขนุนที่เน่า นะฮะเอารวบรวมไปเผาทำลาย ในขณะเดียวกันก็ต้องฉีดพ่น ป้องกันกำจัดเชื้อรา นะฮะ ด้วยสารป้องกันกำจัดอย่างเช่นไดคอแรน นะครับ ไดคอแรนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ฉีดพ่นป้องกันกำจัดแล้วก็อาจจะต้องกำจัดพวกแมลงหวี่ขาวด้วย ทีนี้ท่านสังเกตให้ดีนะว่า ไออาการเน่าของผล ของขนุนเนี่ย นอกจากเชื้อไรโซปัสอาโตคาปีแล้วเนี่ย มันยังมีเชื้ออื่นอีกครับ นะฮะแต่ว่าแผลก็จะแตกต่างกันไป นะฮะก็คืออ่าเน่าอีกแบบหนึ่งไม่ค่อยเน่าเป็นจุด ดำไม่ค่อยเป็นอย่างนั้น ก็คือเกิดจากเชื้อที่ชื่อว่าโชนีโฟรา นะครับโดยที่ลักษณะอาการที่เราเห็น เราก็จะเห็นผลอ่อนของขนุน หรือว่าสาขนุน แล้วก็ผลขนุนที่ได้รับการผสมเกสรแล้วเนี่ย จะแสดงอาการเป็นจุดเน่าสีดำ หรือสีน้ำตาล นะฮะแล้วก็จะลุกลาม ปกคลุม ผล นะฮะจุดดำก็จะมีกลุ่มสปอร์สีดำจำนวนมากมายซึ่งอันนี้ลักษณะจะต่างจาก ไรโซปัส เนื่องจากว่า ไม่มีเส้นใยฟูบนเนื้อเยื่อที่เป็นโรค หมายว่าถ้าถ้าเป็นไรโซปัส เชื้อไรโซปัสเนี่ยจะเป็น เส้นใยฟู แต่ถ้าเป็นโรคที่เกิดจากโชนิโฟราเนี่ยมันจะเป็นแผล สีน้ำตาล นะฮะเรียบๆนะครับเพราะฉะนั้นการแพร่ระบาดเนื่องจากว่าเป็นเชื้อรามันก็แพร่ระบาดโดยทางลม หรือโดยทางแมลง เข้าสู่เกสรของดอกตัวผู้บนผลขนุนที่กำลังเจริญเติบโต นะครับอันนี้ก็ เอาสารป้องกันกำจัดเชื้อรา พื้นๆอย่างแมนโคเซป คาร์เบนดาซิม ฉีดพ่นป้องกันไว้ นะก็ อาจจะทำให้ไม่เกิดโรคแล้วก็ผลที่เน่าก็ควรจะเก็บรวบรวมเอาไปเผาทำลายด้วย นะครับ พี่น้องครับนอกเหนือจากสองโรคนี้แล้วเนี่ย มันยังมีอีกโรคหนึ่ง ก็คือโรคที่ชื่อว่า Anthracnose Anthracnose นี่ก็จะเกิดจากเชื้อ Colletotrichum gliosporides นะอันนี้ก็เป็นได้กับใบอ่อนใบแก่ เราจะเห็นว่ามันจะแสดงอาการเป็นจุดสีดำเล็กๆแล้วก็เกิดกระจายไปที่บนใบ นะครับ เกิดกระจายไปที่บนใบ แล้วมันก็ไม่ได้เกิด ได้เฉพาะที่ ที่ที่ใบนะครับ ที่ผลก็เป็นถ้าเป็นที่ใบเราก็จะเห็นเป็นจุดแผล สีน้ำตาลดำ นะฮะเกิดขึ้นที่ใบ แต่ที่ผลก็เป็นได้ โดยเฉพาะผลอ่อนในยุคปัจจุบัน แม้ผลแก่ นะครับเราก็เจอ นะฮะ เราก็จะเห็นเจอเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เวลาเป็นแล้วเนี่ยนะครับ ผลก็จะมีผิวยุบตัวลง แล้วก็จะมีสปอร์สีออก ชมพูส้มๆนะฮะ ปกคลุมที่เนื้อเยื่อที่เป็นโรค แล้วเดี๋ยวนี้ ผลแก่ก็ยังเป็นได้ ถ้าสภาพอากาศมีความชื้นสูง นะฮะแล้วก็เชื้อตัวนี้ก็จะแพร่ระบาดได้โดยทางลม ทางน้ำก็คือฝนที่ พัดพาไปเนี่ยนะฮะ ก็อันนี้ก็ใช้สารแมนโคเซปฉีดพ่นป้องกันก็ โรคก็จะไม่เกิดเพราะฉะนั้นปกติเวลา ผลอ่อนขนุนเกิดขึ้นมาใหม่ๆเนี่ย เราควรที่จะเอาถุงกระดาษเนี่ยไปห่อหุ้ม เอาไว้เพื่อไม่ให้แมลงหวี่มาไต่ตอมเพราะมันอาจจะมีเชื้อติดมากับแข้งขาแล้วก็ต้องคอยสำรวจถ้าพบว่าลูกไหนเน่าก็ปลิดทิ้งอย่าไปทิ้งในแปลงนะทิ้งแล้วก็รวบรวมไปเผาทำลายไปเลย นะฮะแล้วก็ฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดเชื้อราไว้สักรอบหนึ่ง ถ้าทำความสะอาดต้นได้แบบนี้ โอกาสโรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่ค่อยเกิด นะครับนี่ก็เป็นโรคที่ถือว่าเป็นแล้วมันเสียหายรุนแรงเพราะว่าเราปลูกขนุนเราก็หวังว่าจะได้ ผลผลิตใช่ไหมครับจากกรณีของ ผลที่จะแก่ต่อไปในอนาคตนั่นเองนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ นี่ก็เป็นเรื่องของโรคของขนุนซึ่งเดี๋ยวผมก็จะขอให้ทางทีมงานเนี่ยส่งรายละเอียดไปให้กับคุณกฤตลักษณ์เพิ่มเติมเพราะที่ตอบไปเนี่ยมันก็อาจจะสั้นๆและจำได้ว่าวันที่ตอบออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์เนี่ย ก็เห็นทีมงานเขา อัดเสียง แล้วก็ส่งไปให้ฟังอย่างย่อๆแล้วนะครับอ่ะทีนี้ ขนุนที่เราปลูกเนี่ย มันมีโรคแค่นี้ไหม ไม่ใช่ ยังมีอีกครับ อย่างถ้าเราดูที่ใบของขนุน นะฮะ บางครั้งเราจะเห็นว่า มันจะมีเป็นตุ่ม สีน้ำตาล นะครับโดยเฉพาะใบแก่ของขนุน มันจะแสดงอาการที่เราเห็นก็คือว่าใบก็จะซีดเหลืองด้านบนใบ แต่ถ้าเราพลิกดูใต้ใบ ก็จะปรากฏเห็นเป็นกลุ่มเชื้อราเป็นตุ่มสีน้ำตาล ที่ในภาษาวิชาการเรียกว่าซอรัส นะฮะ รวมกันเป็นกลุ่มกลุ่ม แล้วก็เกิดเป็นจุดเหลี่ยม นะฮะก็จะกระจายโดยทั่วไป นี่ก็เป็นเชื้อรามันก็แพร่ระบาดโดยทาง ลมและก็ฝน และโดยเฉพาะ โรคนี้จะเกิด ในกรณีที่อากาศเย็น นะฮะถ้าไปปลูกในสภาพที่อากาศค่อนข้างเย็นก็จะเกิดราสนิมแต่ว่าถ้าโดย พื้นที่ภาคกลางโดยทั่วไปนั้น เราก็จะไม่ค่อยพบ แล้วโรคนี้ก็ถือว่าเป็นโรคที่มีปัญหาน้อย ไม่เรียกว่าไม่ไม่ค่อยเจอ แล้วก็ไม่จัดว่าเป็น ปัญหาทางเศรษฐกิจ นะฮะ อีกกรณีหนึ่ง บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมใบขนุน มันดำปิดปี ท่านผู้ฟังครับ อันนั้นเขาก็เรียกว่าโรคราดำราดำตัวนี้ชื่อว่าเมลิโอลา M E L I O L A นะเมลิโอลา นะครับใบขนุนที่มีราดำ มาเป็นปื้นสีดำขึ้นปกคลุม ทั้งบนใบบนยอด แล้วก็ไอ้สีดำนี้ก็จะไปบดบัง การสังเคราะห์แสง นะแต่ว่าโดยตัวเชื้อชนิดนี้เนี่ย มันขึ้นคลุมเฉยๆ นะมันไม่ได้ขึ้นมาแล้วก็แทงทะลุทะลวงเข้าไปในใบพืชไม่ใช่เป็นเช่นนั้น พอนานไปเนี่ยนะ มันก็จะ แห้งแล้วก็ เป็นสะเก็ดหลุดล่อนออกมา อันผลเสียก็คือว่าในระหว่างที่มันมาปกคลุม มันก็จะทำให้ พื้นผิวนั้นดำ แล้ว ไม่มีโอกาสปรุงอาหารสังเคราะห์แสง นั้นปัญหานี้เขาเรียกว่ามันเป็นราที่คอยมาซ้ำ แต่เหตุที่เกิดเนี่ย มันเกิดจากมีแมลง นะสมมุติมันมีแมลงจำพวกเพลี้ยแป้ง มีแมลงจำพวกเพลี้ยหอย ซึ่งมาทำลายขนุนของเรา คราวนี้มันก็จะขับถ่าย นะฮะสารเหนียวเหนียว ออกมา งั้นพอมีสารเหนียวเหนียวปกคลุมที่ใบ ราดำพวกนี้ก็จะขึ้นมารบกวน งั้นถ้าเราจะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ เราก็ต้องไป ป้องกันกำจัดพวกเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอย นะฮะ หรือ ถ้าจะกำจัดราดำก็อาจจะเอาเชื้อเอายา ป้องกันกำจัดเชื้อราอย่างแมนโคเซป มาฉีดพ่น ก็ได้เช่นเดียวกันแต่โดยทั่วไปแล้วมันต้องไปแก้ที่ต้นเหตุก็คือเรื่องของเพลี้ย เนี่ยฮะ นี่ก็เป็นโรคที่เราพบกันบ่อยๆ แต่ ท่านพี่น้องครับ ปลูกขนุนนี่ จู่ๆขนุนยืนต้นตายซะอย่างนั้น นะฮะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะขนุนเราเป็นอะไรอยู่ๆทำไมมันยืนต้นตายเฉยๆ พี่น้องครับ ต้องเข้าใจว่า ธรรมชาติของการปลูกขนุนเนี่ยนะ ขนุนจะเป็นพืชที่ ไม่ชอบ น้ำขัง นะพืชที่ไม่ชอบน้ำขังเนี่ยนะ ก็จะมีอันดับหนึ่งคือมะละกอ ตายก่อนเลยสามวันก็ไปแล้ว นะเจ็ดวันนี่สนิทเลย ขนุนก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลาท่านปลูกขนุน ท่านต้องไม่ปลูก ในที่ ชุ่มน้ำฉ่ำน้ำ หรือว่า จุดของการระบายน้ำ ไปขังไปรวมกันอยู่ตรงนั้น แล้วท่านไปปลูกขนุนตรงนั้นไม่ได้ ตายแน่ นะฮะงั้นเวลาปลูกขนุนเขาก็จะปลูกในพื้นที่ดินที่ เป็นดินร่วนซุย ถ้าออกมาเป็นดินร่วนปนทรายจะดี เพราะว่าดินร่วนปนทรายมันจะเป็นดินที่ ไม่ขังน้ำ นะฮะเพราะฉะนั้นการระบายน้ำมันอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ถ้าท่านปลูกในพื้นที่ดินที่เป็นดินค่อนข้างจะ เป็นดินเหนียว นะฮะอย่างนี้ท่านก็ต้องเอาปุ๋ยอินทรีย์มาผสมคลุกเคล้าไว้เยอะๆแล้วก็เวลาปลูกอาจจะต้องยกให้เป็นโคกเป็นเนินขึ้นมาหน่อย นะฮะหรือถ้าปลูกกันเป็นแปลงก็ต้องยกร่องระบายน้ำให้ได้ อย่าให้น้ำขัง ถ้าน้ำขังขนุนยืนต้นตายเลยนะครับ แต่ว่า อีกโรคหนึ่งอันนี้ก็เจอกันแต่ไม่บ่อย บางครั้งก็จะมีเชื้อพวก เชื้อ เชื้อราที่ทำลายราก แต่อันนั้นบ่อยครั้งก็มักจะเกิดจากกรณีของ สภาพแวดล้อมของการปลูกขนุนเนี่ยมันไม่ดี ทีนี้ ท่านที่ปลูกขนุนก็ ต้องไปพิจารณาดูนะครับ ท่านชอบขนุนแบบไหน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ขนุนก็มีลูกหลากหลายรูปแบบ บางชนิด ก็เนื้อนิ่ม นะฮะเนื้อเละ หวานเจี๊ยบ ก็มี แต่ถ้าเป็น แบบของทิดบ้วนบางประมะ ผมก็จะชอบประเภท เนื้อแห้ง นะฮะแล้วก็กรอบ เคี้ยวกรุบกรุบ แล้วก็ผมก็ ชอบออกมันนิดๆหวานจัดก็ไม่ชอบ นะครับหวานจัดก็ไม่ชอบ นั้นเทคนิคในการปลูกขนุนนอกจากที่ผมบอกว่าต้องปลูกในดินร่วนปนทรายยกโคกยกเนินจัดระบบระบายน้ำให้ดีแล้วเนี่ย เวลาเราปลูกเราก็จะ สร้างลำต้นหลักขึ้นมาก่อน นะเอาลำต้นหลักขึ้นมาให้แข็งแรงก่อน แล้วก็ เลี้ยงกิ่งข้างไว้ถ้าแตกกิ่งข้างเลี้ยงกิ่งข้างไว้ครับ พอต้นขนุนสูงสักประมาณสองเมตร ท่านต้องตัดยอดเลย อย่าปล่อยให้ขนุนขนุนสูงขึ้นไปเป็นทรงสนแหลมเปี้ยวขึ้นไปอย่างนั้น ไม่ดีแน่ นะครับเพราะอะไรทำไมเราจึงต้องการให้ขนุนแตกกิ่งข้าง เพราะขนุน มันเป็นพืชที่ออกผลตามกิ่งตามต้น นะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามีกิ่งเยอะ นะครับก็จะเป็นการดี ทีนี้เวลาเราจะไว้ผลเนื่องจากว่าบางบ่อยครั้งที่มันติดผลเยอะใช่ไหมครับ เราก็ควรจะเลือก เอาไว้ผล ที่มันติดอยู่ตามโคนกิ่ง ส่วนลูกขนุนที่มันติดอยู่ปลายกิ่งนั้น ส่วนมากเราก็มักจะตัดออกตัดทิ้งไป นะเพราะว่า เวลาลูกมันใหญ่ แล้วมันจะถ่วงมันจะโน้ม นะเพราะฉะนั้นเราก็จะ ดูประมาณว่าถ้ามันติดอยู่กับลำต้นหลักก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้ามันติดอยู่กับกิ่ง ท่านก็ดูว่า ห่างจากโคนกิ่งไปสักประมาณคืบหนึ่งสองคืบเนี่ย ให้ติดได้ นะฮะแล้วไอตอนขนุนติดลูกเล็กถุงกระดาษห่อหุ้มไว้พอลูกเริ่ม ตั้งหนาม นะก็เอา กระสอบปุ๋ยเนี่ยแหละครับ นะฮะ ห่อหุ้ม ผลขนุนไว้กันไม่ให้หนอนมาเจาะไม่ให้เชื้อราเข้าทำลายพูดถึงเชื้อราเข้าทำลายก็ย้อนไปอีกหน่อยว่า อาพอ ติดผลแล้วเนี่ยก็ควรที่จะเอา สารป้องกันกำจัด แมนโคเซปคาเบนดาซิมนะฮะมาฉีดพ่นป้องกัน ล้างต้นสักที ถ้าทำได้อย่างนี้ก็ดี ส่วนที่โบราณบอกว่า ปลูกขนุน ต้องปลูกหลังบ้าน จะได้มีคนเกื้อหนุน ปลูกมะยมต้องปลูกหน้าบ้านผู้คนจะได้นิยม อ่าอันนั้นก็ความจริงก็เป็นเคล็ด อ่าที่เขาซ่อน เพราะว่าขนุนเนี่ยมันลูกใหญ่ ถ้าปลูกไว้หน้าบ้าน มีคนมาขโมยไปลูกหนึ่งก็แหมหมดกัน นะหรือว่าบางทีเกิดคนเขากล้าขออย่างเงี้ย อยู่ๆเขาเห็นขนุนเราติดลูกใหญ่ๆบอกขอหน่อยนะอย่างเงี้ยไอ้จะไม่ให้ก็จะกลายเป็นคนไม่มีน้ำใจ บางก็บอกไปปลูกแอบไว้หลังบ้านแต่จะหน้าบ้านหลังบ้าน ต้องสภาพแวดล้อมอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ ส่วน มะยมที่บอกว่าปลูกหน้าบ้านนั่นนะ ก็เพราะว่าถ้าปลูกมะยมหน้าบ้าน นะลูกมันติดเยอะแยะ นะเอาใครจะขออขอก็ก็ให้ไป พอเราให้เราเป็นผู้ให้ก็จะมีผู้คนที่นิยมชื่นชอบ ในฐานะที่เราเป็นคนที่มีความ เมตตาเอื้อเฟื้อนะก็เป็นที่นิยม แต่เดี๋ยวนี้ถามว่าทำไมเขาไม่ปลูก มะยมกัน ที่เขาไม่ปลูกมะยมกันเพราะว่าปลูกแล้วลูกมันก็ร่วงหล่น นะ แล้วก็ไอ้ที่มันร่วงหล่น ก็เพราะว่ามันมีแมลงที่เราเรียกว่าแมลงวันทองมาวางไข่ แล้วผลของมะยมมันก็เน่ามันก็ร่วง แล้วมันก็กลายเป็นแหล่งแพร่ นะฮะเป็นแหล่งแพร่ขยายของแมลงวันทอง ไปอย่างพืชอื่นๆเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ก็เลยไม่ค่อยปลูกกันแล้วก็มัน กินยาก ถ้าเป็นสมัยเด็กรุ่นผมก็กิน มะยมดอง นะฮะมะยมเชื่อม นะฮะเสียบไม้เป็นชิ้นๆเหมือนอย่างกับลูกชิ้นปัจจุบันนี่แหละ นะฮะก็ เราก็กินกันอย่างนั้นนะครับอ้าวนี่จากขนุนก็เลยเถิดไปถึงมะยม หลายคนบอกโอ้โหกินยากขนุน ปอกลำบากมากเลยยางมันเหนียวหนึบหนับ นะอ่าถ้าเป็นผมอ่าผมก็มีเคล็ดวิชา ท่านก็ วันหนึ่งก็ไปบรรยายที่สุพรรณบุรี ก็ไปเห็นแม่ค้าขายขนุนเขาปอกขนุนเออไม่มียางเลยฮะ เขาทำไงครับ อ่าเขาก็เอามีดคมๆนะตัด ตรงหัวขั้ว เสร็จแล้วเขาก็มือมือสองข้างเนี่ย เขาก็ หุ้มด้วยถุงพลาสติก ถุงพลาสติกที่เราใช้ใส่ของนี่แหละ นะ เสร็จแล้วเขาก็ปอกเปลือก นะปอกเปลือกที่ผิวเนี่ยให้ลึกหน่อย นะฮะให้ลึกเข้ากินกินเนื้อเข้าไปหน่อยนะฮะ ปอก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 ทีนี้พอปอกปุ๊บเนี่ย ยางก็จะออกมานะ เขาก็เอามือที่ หุ้มด้วย พลาสติกเนี่ยนะฮะลูบครับ ลูบไปให้ทั่ว ลูกขนุนที่ปอกเปลือกแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเขาก็ผ่าขนุน ไม่มียางเลยครับพี่น้องครับ อ้าวเพราะฉะนั้นบ้านใครที่ขนุนลูกจะโตแล้วกำลังจะเริ่มกินได้รับประทานได้แล้วก็ เตรียมตัวนะฮะที่จะ ปอกขนุนได้ตามวิธีของทิดบ้วนบางมะม้าแล้วพอไอ้ยางที่มันเปื้อน ยางขนุนที่ถุงพลาสติกที่เปื้อนเนี่ยนะ เราก็ม้วนกลับทางแล้วก็เก็บเอาเปลือกนะใส่ถุงนั้นไปเลยแล้วเราก็เอาไป ทิ้งหรือว่าจะไปใช้ประโยชน์อื่นอะไรก็ขอเชิญนี่ก็คือคำถามจาก คุณกฤตลักษณ์นะฮะซึ่ง เคยพบปะกัน ที่จังหวัดนครราชสีมา ขอบพระคุณที่ให้เกียรติถามมาในรายการของเรานะครับ เรานะครับ เรา
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมาสี่สิบปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่ง แตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร สิบหก แปด แปด พลังสอง สูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ และสูตร สิบห้า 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 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน